เอาให้ลองตอบมากัน
มันเขาไม่ค่อยดีเว้นนะพี่
มันน่าจะอยากอุ้มเขาเต็มที่อ่ะ
เปล่า
อยากเออว่า จอก
ไหนไหน
อะไรสัตว์อ้าวเหี้ยอะไร
อุ้มดิอุ้มดิอุ้มไม่เอออุ้มไม่เอออุ้มไม่เออ
สกอยเกตต่ำเป็นอะไรสกอยเกตต่ำเป็นไรเป็นไรน้อดอเฮ้ย
จะดันเบอร์อะไรอ่ะ
เอามาได้เย็นแล้ว
เป็นไรสกอย
โคตรว้าวมันโคตรว้าวอ่ะ
พี่ดามพี่ดามได้ป่ะพี่ดามบอกก่อนนะ
อยู่ในท่อหลังสนอท่อหลังสนอ
ขึ้นมันขึ้นมันขึ้น
รถมันอย่างว้าวไปดิโคตรว้าวเลยอ่ะ
มาเลยเอามาเลยปล่อยมาเลยปล่อยมาเลย
ท่ออยู่ท่ออยู่ท่ออยู่ท่อ
มันจะ
เฮียอะไรสัตว์นะ
โอ้โหเฮียบูทสุดว่ะ
บูเฮียอะไรบูเฮียอะไร
บูทเฮียอะไรมึงไงเฮียเอาดีๆเอาดีๆร้องเฮียอะไรมึงอะร้องมึงอะร้องมึงอะร้องมึงอะร้อนมึงอย่าร้อนมึงอย่าร้อนอย่าบูทไม่เนาะอย่าบูทไอ้เฮียไม่เขาไม่ไว้พูดไม่ได้ไว้ให้อมนะเว้ยไอ้เฮียไอ้โง่มึงอะโง่ไอ้ควายมึงอะที่โง่ไอ้เฮีย ลงมาที่มาลงมาลงมาไอ้เฮีย สะทุนไอ้เฮียสภาพ สะทุน
ผมว่าแม่งขึ้น ไปเขาแหลมปะวะ
อะไร
อะไรมึงอะไรอะไร สภาพบูทใหม่แบบใหม่เงี้ยไอ้เหี้ย โอ้โหจะบัฟก็บัฟให้มันดีๆไอ้เด็กด้อยโอกาสไอ้เหี้ยไม่ต้องอมน้องใหม่เนาะมาดิมาดิลากกูให้เอ๋อดิมึงมามึงมามาเอาให้เอ๋อได้ไอ้สัตว์
วิ่งกลางพี่ตรงกลาง
ตรงกลางเขาเหมืองเลยลิง
ใช่ใช่
เอาให้ลองตอบมากัน
มันเขาไม่ค่อยดีเว้นนะพี่
มันน่าจะอยากอุ้มเขาเต็มที่อ่ะ
มันจะมุ่งหน้าไป เปล่า
อยากเออว่า จอก
ระเบิดเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อเห็น
จอก จอก คนเยอะแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยเอ้าเลนยิงน้ำพี่อะไร
ล็อกคอล็อกคอล็อก
จอก
ใช่เข้าเมืองแล้วมาเข้าเมืองไปทาง
จอก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่ตามติดเลย ตรงไหนตรงไหน
ว้ายว้ายว้าย
อยู่ปั๊มน้ำมัน
กลัวจังเลยค่ะ
กำลังตรงไปทางจีเหล็กจีเหล็ก
กลัวจังเลยค่ะ
สะพานเหมืองสะพานเหมือง
เออสิบจีอ่ะเออสิบจีอ่ะอุ้ย เออ
แล้ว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 
โอ้ยโดนจับแล้วเหรอจอก
โอ้ยจะโกรธละโก้เหี้ย
โอ้ยเกมอีกละจอก อายปากบ้างนะเข้าไปหน่อยเข้าไปก่อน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 
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจอดให้ปั๊บมันเลยพี่เอา
เฮ้ยจอกว่ะไอ้เหี้ยเกมอีกแล้วไอ้เหี้ยกระจอกเกมอีกแล้วกระจอกว่ะเฮ้ยจอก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 ไอ้เหี้ยโอ้ยไปหัดอุ้มใหม่นะไอเด็กไอเด็กเมื่อวานคือไอเด็กด้อยโอกาส
รออะไรมึงรออะไรมึงรออะไร
ไปหัดไปหัดมาใหม่เนาะไปหัดมาใหม่เนาะไอเด็กด้อยโอกาสเนาะไอ้เหี้ยโอ้ยกระจอกไอ้สัตว์
ไอ้ควายร้อนที่อะไร
กระจอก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  ลากโง่ไอ้เหี้ย
มาดิมาดิมาดิไอ้ควายมาดิมึงร้องอะไร
ไอ้จอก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 ไอ้เด็กด้อยโอกาสไอ้ด้อยมึงอย่ามึงอย่าชื่อไอ้ดอยอ่ะมึงชื่อไอ้ด้อยดีกว่าไอ้เหี้ยไอ้เด็กด้อยโอกาสไอ้ด้อยไอ้ด้อย เปลี่ยนชื่อเนาะไอ้ด้อยไอ้ด้อยไอ้ด้อย
เป็นไรเป็นไรเป็นไรร้อนอะไรอ่ะร้อนอะไรอ่ะมึงร้อนอะไรมึงร้อนอะไร
กูไม่ได้ร้อนมีแต่พวกมึงอะร้อนไอ้เหี้ย อุ้มหนูหน่อยอ่ะหนูอยากเอออ่ะอุ้มหน่อยอ่ะอุ้มหน่อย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 วู้ฮู้ควายตามเป็นฝูงเลยว่ะไอ้เหี้ย มันตามกูมันจะเอากูไอเด็กด้อยโอกาสนะไอ้เหี้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วจากการตำติดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ยเด็กด้อยโอกาสไอ้สัตว์เอ้ย กูแค่เติมไม้โทรให้ชื่อมึงเองนะไอ้ดอย เป็นไงเป็นไงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตามกูเป็นฝูงไอ้สัตว์
แล้วกูเข้ามากูเอง
รอดปะพี่รอดอะไรยัง
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
กูจัดไอ้เรื่องโคตรเยอะเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยดอยแบบตามกูแบบหืม
ข้างจริงพี่มันข้างจริงจนดูดมัน
ไม่ไม่ไม่ก็ก็ก็ลองให้มันเอาพวกพวกรถคันเดียว
เอาชิบหายกูโดนอยู่สนามบินล่างรถติดไอ้เหี้ยสนามบินล่างเฮ้ยกูโดนอยู่สนามบินล่าง
เออเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เหี้ยโอมาขับรถโง่
เอาแล้ว จากกันแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  มันเจอเราอีกแล้ว
ใครโดนไล่อยู่นะ
ไอเย็นไอเย็นไอเย็น
ไม่ต้องมาก็ได้นะไม่ต้อง
ว้ายโง่ โง่อีกแล้วโง่อีกแล้ว
ไหนไอ้โออยู่ไหน
มันดักข้างหน้าแบบว้ายว้ายว้ายมันเป็นฝูงเลยไอ้เหี้ย ถ้ามันไม่ได้กูมันไม่เลิกอะกูดูยังทรงละ
เก่าอ่ะยิงขึ้นมาตรงเส้นเก่า
นี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่อ๋อฉันไม่ได้จะเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
เฮ้ยเวอร์โอ้
ว้าว
ตึงเนี่ย
กูกูกูเปิดวิชารถว้า
น้องน้องน้องอย่าร้องน้องเอา คุยขยะอาเซนอา
ว้าว
นี่แย่โดนอีกแล้ว
แอะ
ไอเย็นไปให้มันห่อไปทีนึงไปให้มันห่อเลยทีนึง
ไอเย็นไปไอเย็นขับรถไปคนเดียวแล้วก็ขับ
ไอเย็นขับรถไปเอ๊ะบอยเอ๊ะแต่บางทีนึงก็ห่อเลยไป
แต่หลิวอยู่ไหนกันวะหลิว
ตามเป็นฝูงไฮยีน่าเลยเว้ย อุ้ยชนกันเองไปแล้วอีกอืมเอาดีอ่ะ
อะไรนะสามสี่เหรอ
ไม่ได้
ว้าว
ไว้บองไว้
อ้าวไม่ได้ยิงกูแล้ว ไม่ได้ยิงกูแล้ว
วาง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 
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะโดนอุ้มนะทุกคนเตรียมตัวตามเลย
ไหนไหนอะไรตักอ่ะอะไร
อุ้มดิอุ้มดิอุ้มไม่เอออุ้มไม่เอออุ้มไม่เออ
สปาเกตตับเป็นอะไรสปาเกตตับเป็นไรเป็นไรน้อดอเฮ้ยดันเบอร์อะไรอ่ะ
เอามานะไอเย็นโดนแล้ว
เป็นไรสปาเกต สปาเกต ควาย
ให้มันอุ้มให้มันอุ้ม
เงิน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 
อุ้มอุ้มกูอุ้มดิอุ้มดิไอ้เหี้ยอุ้มไป
เป็นไบโพล่าเหรอ
ไอ้ทาโก้ไปอุ้มไอ้ทาโก้ไปอุ้ม
อยากที่เขายัดปากไปเหี้ย
ห่อบ้าห่อบ้าไอ้ทาโก้ห่อบ้า
อีกแล้วนะอีกแล้วนะ
ใครมีห่อใครมีห่อมึงมาห่อดิเฮ้ยเดี๋ยวกูอุ้มเองใครมีห่อ
อุ้ยรอเวลานี้มานานแล้วไม่โดนอุ้มตั้งนานแล้วอ่ะว้ายตำรวจวะ อยู่นี่ค่ะคุณตำรวจมันโง่ค่ะอยู่นี่ค่ะคุณตำรวจค่ะ มันโง่ค่ะมันจะอุ้มหนูค่ะคุณตำรวจ ก็มาดิก็มาดิ ชนไปหนึ่งและโง่และชนอีกและไงยังวันนี้ตำรวจว้าวว้าว แม็กลาเลนก็มาไอ้เหี้ยอุ้มกูไปถึงห้าทีเหรอเกินไปเปล่า เออดีเอาดีเอาดีอุ้ยอุ้ยอุ้มยังไงไม่ถึงห้านาทีอุ้ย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 อุ้มยังไงหรอ
ป้าเดี๋ยวมึงลงแล้วมึงวิ่งไปตรงซอกนะอัดไฟมาลง เชี่ย
ตาย
ตาย
ไอ้โง่ไอ้ควายบอกแล้วอย่าอุ้มกูไอ้ควาย
เอาศพคืนได้แล้วศพคืนได้แล้ว
ตลอดที่ได้ขาม
โอ้ยโอ้ย
สวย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 
สวย
เฮียพูดไม่เคยฟัง
ชนทำไมอ่ะชนทำไม
มันชนอ่ะ
มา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 
ข้างข้างไอ้เหี้ยข้างไอ้เด็กด้อยโอกาสข้างไอ้เหี้ย
มันชนฮะตำรวจ
อุ้มยังไงไม่ถึงห้าทีเหี้ยจอกไอ้สัตว์จอกไอ้เหี้ย กูบอกแค่นี้
ใส่ใส่พี่กี้ใส่
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไวเกินไวเกิ
เวอน ร์อุ้ย วายวายวาย วายวาย โดนจับอีกละ วาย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 โดนจับอีกละ เกลียดกูยกแก๊งแล้วมั้งไอ้สัส เกลียดกูยกแก๊งแล้วมั้งน่ะ
มีใครใครมีรถไปรับพี่ดอนบ้าง
อุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจะจะเอากูอีกแล้ว
มึงจะขวางกูทำไมมึงจะขวางกูทำไมเป็นที่อะไร
อุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจะเอากูอีกแล้วอ่ะ
เจ๊ยันมีค่าหัวด้วยป่ะ
จริงเหรอ
ค่าหัวแสนนึง
แสนหนึ่งเลยเหรอไอ้เหี้ยน้อยไปเปล่าอย่างกูต้องล้านหนึ่งไอ้สัส
เก็ตตับเก็ตตับไปไหนเก็ตตับ
โอ้อะไรวะค่าหัวกูแสนเดียวเองเหรอโอ้ยนี่แน่จะเอาให้ได้เว้ยมันวะ ขำเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยหลักโลกโอ๊ยหลักโลก ไอ้เหี้ยมันไล่กูเป็นฝูงไฮยีน่าเลยว่ะพวกมึงใครเฮ้ยมึงใครมันเป็นคนตั้งค่าหัวกูวะไอ้พอเหรอ หรือไอ้ดอย
นั่นใจดอยไอ้ดอย
ไอ้ดอยเลยเหรอ
บอกว่าใครใครอุ้มให้ไม่ใช่อุ้มเอ๋อนะอุ้มให้ไอ้ดอยได้มันให้แสนหนึ่ง
ใครอุ้มให้ดอยได้ให้แสนหนึ่งบอก
แค่ให้อุ้มไปให้เฉยนะนายเจ้า
ไม่ไหวอ่ะเขาสักคนอะ ลายลงลายรถเนี่ยลายขับรถเนี่ยไม่ไหวสักคนอะฝั่งผม
เหนื่อยเหนื่อย ไปหาภูเขาสวยๆนั่งสวีทวิววิวกันดีกว่าที่หลัง ไป